สวัสดีค่ะ รายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนในวันนี้นะคะ ยังคงเต็มอิ่มไปด้วยสาระความบันเทิง จากหลากหลายเรื่องราวสุดพิเศษที่เราคัดสรรมานำเสนอเหมือนเช่นเคยค่ะ พร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหวในแวดวงสังคมต่างๆนะคะสำหรับไฮไลท์ในวันนี้มีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
Cause you bring out the best in me like no one else can do. That's why I'm by your side.
Isuzu Mu X เอกสิทธิ์ แห่งผู้นำ
And that's why I love you.
ในครั้งนี้นะคะ คุณขิมทิพย์ดาและคุณเล็กกรกนก จะพาเราไปพบกับใครในแวดวงสังคมที่ประสบความสำเร็จ และมีไลฟ์สไตล์ที่น่าจับตามองนะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง Focus on
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
Focus On ประจำวันนี้นะคะ พิเศษมาก ๆ อีกแล้ว เรามาอยู่ในสวนของร้านสวย ๆ ค่ะ
ร้านจิราธรนั่นเองนะคะ วันนี้เรามีนัดกับศิลปินชื่อดังท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ เป็นนักวาดภาพประกอบนะคะ ที่ฝีมืออยู่อันดับต้น ๆ ของประเทศไทยเลยทีเดียว
ค่ะและได้ร่วมงานมามากกว่า สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ในรวมๆหลาย ๆ สาขาเช่นเดียวกัน
ค่ะ ผลงานมากมายอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปพบกับเขาด้วยกันเลยดีกว่า
ไปพบกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะ เราก็ได้มานั่งอยู่กับคุณโอนะคะธีรวัฒน์เทียนคะประสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอให้คุณโอเล่าให้เราฟังก่อนเลยว่าตอนนี้อัปเดตนิดนึงว่าคุณโอทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ถ้าออกตัวอย่างอย่างชัดเจนที่สุดนะครับ ผมเป็นนักวาดภาพประกอบครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ แล้วก็ เอ่อ ทำฟรีแลนซ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็มีมีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง
ค่ะก็
ค่ะชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์ Painkiller ครับ
ค่ะ
ค่ะ Painkiller นะคะ ก็เป็นแบรนด์ดังของคนไทยเลยนะคะแบรนด์หนึ่งที่ส่งออก
ค่ะ
ด้วยครับ
ด้วยใช่ไหมคะ ก็ได้ข่าวว่าแบบว่าโด่งดังในญี่ปุ่นด้วย
เพราะว่า
กำลังกำลังกำลัง
ใช่ไหมคะเป็นเป็นที่
เนื่องจากลายปริ้นที่
พยายาม
นิยม
เป็นที่นิยมของชาวเอเชียด้วยรวมถึงเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นแบรนด์ดังนะคะ เป็นไทยดีไซเนอร์แบรนด์หนึ่งเลย คราวนี้คุณโอรับผิดชอบเริ่มจากเซเอิ่มเริ่มจากแบรนด์ Painkiller ก่อนเนี่ย คุณโอทำอะไรในแบรนด์นี้บ้างคะ
ถ้าหลักๆนะครับผมเป็น graphic director ครับคือดูแลเกี่ยวกับเอ่อ
ค่ะ
กราฟิกแล้วก็ลายพิมพ์
อืมค่ะ
อืม
ลายเสื้อต่าง
คือ คือออกแบบลวดลายทั้งหมดในแบรนด์ใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เพราะว่าคุณโอเนี่ยจากที่คุณโอบอกเราตั้งแต่เริ่มนะคะ คุณผู้ชมว่าคุณโอเป็นนักวาดภาพประกอบ
ค่ะหรือเป็น Illustrator นั่นเองค่ะ
ใช่ คราวนี้เนี่ยเอ่อการวาดภาพประกอบของคุณโอทำมานานกี่ปีแล้วคะ
อืมถ้าถ้าเกี่ยวกับการวาดรูปนะครับก็วาดมาตลอดชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าเริ่มประกอบอาชีพนักวาดภาพประกอบเนี่ยก็สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ก็ได้ขนานนามเลยนะคะว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย
ค่ะ
อ่าผมผมเริ่มเริ่มเริ่มการวาดภาพประกอบให้หนังสือเล่มแรกคือหนังสือ Lips ครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
จนปัจจุบันนี้คุณโอก็ยังวาดให้หนังสือ Lips
ก็ยังวาดอยู่ครับ
ค่ะ
อยู่เป็นเวลาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ผูกติดกันมายาวนาน
ค่ะ แต่ก็ไม่แค่นั้นเพราะว่าคุณโอก็วาดให้ เพราะว่าเห็นที่เราได้ได้ได้ดูผลงานของคุณโอนะก็คือวาดให้หลายเล่มมากๆเลยเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ พอบอกเราได้บ้างไหมคะว่าว่าทำให้พวกแมก
อืม ครับ
magazine
อ่าครับ
ชื่อดังมากมาย
ครับถ้าถ้าถ้าเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัวใหญ่ๆที่ยังอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีลิปส์ครับอ่ามีมีแฮมเบอร์เกอร์บ้าง
ค่ะ
ค่ะ
มีหน้าปกหนังสือ A Day
อ๋อปก
ค่ะ
ครับ
เลยใช่ไหมคะ
ปกเลยครับปก A Day นี่ทำมาเกือบสิบปกแล้วครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อืม ขยายความอีกนอกจาก magazine คุณเล็ก ก็คุณโอก็ยัง
คุณโอเนี่ยทำหลากหลายสาขารวมไปถึงแฟชั่นด้วยค่ะ
หลากหลาย ใช่ก็คือทำด้วยด้วยแบรนด์ตัวเองนะคะ แล้วอีกหลายแบรนด์ชื่อดังคุณโอทำอะไรมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะในสายแฟชั่น
ครับก็จริงๆแล้วที่เขาไปทำงานให้แบรนด์อื่นๆนะครับอาจจะเริ่มต้นด้วยการวาดรูปให้ก่อนนะครับเช่นอ่าจุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่าทำงานที่ให้แบรนด์แฟชั่นเลยอะคือทำให้ทะเลสิตครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นลักษณะของการวาดภาพประกอบ lookbook ของ
ค่ะ
ค่ะ
ของเขาเมื่อประมาณโอ้ยเกือบสิบปีมาแล้ว
ค่ะ
ครับก็เป็นการวาดภาพให้ใช่ไหมครับ <coughs> แล้วก็ต่อเนื่องมาจนเป็นการออกแบบลายเสื้อยืด
ค่ะ
อืมค่ะ
อ่า มีแล้วก็มีความต่อเนื่องมันก็เริ่มซับซ้อนเรื่อยๆเป็นจากเสื้อยืดเป็นลายพิมพ์ผ้า
ค่ะ
อืม
อ๋อ ก็หมายถึงว่าคุณโอก็ออกแบบลายพิมพ์ผ้าของแต่ละคอลเลกชันของของของเอ่อหลายหลากหลายแบรนด์มี
ใช่ครับ
ภาพปริ้นอืมค่ะ
แบรนด์อะไรบ้าง
อืมครับก็ ถ้าถ้าหลักๆเลยก็คือ Painkiller ใช่ไหมครับที่เป็นแบรนด์ของผมเองแล้วก็มีแบรนด์อื่นก็สเตซิสดิสยา
ค่ะ ค่ะ Stasis ดิสยา
Closet ค่ะ
อุ้ยก็ถือเป็นแบรนด์ดังทั้งนั้นเลย top ไทยดีไซเนอร์ทั้งนั้น
เป็น top ไทยดีไซเนอร์ของ บ้านเราค่ะ
ค่ะแล้วกลับมาเรื่องสไตล์ของงานเพราะจากชื่อของแต่ละแบรนด์แล้วเนี่ย
จะมีความแตกต่างกันค่ะ
แตกต่างกันมากแล้วก็พร้อมทั้งผลงานของคุณโอที่เราได้ติดตามดูนะคะคุณผู้ชมมันก็จะมีความหลากหลายมาก
ค่ะ
แล้วแบรนด์ยากง่ายยังไงคะการที่พูดว่าคุณโอทำงานบางชิ้นเนี่ยดูผู้ชายมากๆส่วน
บางชิ้นอาจจะดูเป็นแนวผู้หญิงผู้หญิงเป็นแนวเชิง
การออก ใช่
feminine แฟนตาซีไป
อืม
ค่ะ
ใช่ก็แสดงว่าคุณโอเนี่ยรับงานหลากหลายมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือแบบการรับโจทย์จากแบรนด์นี้ก็ต้องเข้าใจแบรนด์นี้ว่าเขาเป็นแบบนี้เขาน่าจะชอบสไตล์นี้
ค่ะ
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 อีกแบรนด์หนึ่ง เอ่อก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง
ค่ะ
คล้ายๆว่าต้องว่าต้องศึกษาลูกค้าดูว่าลูกค้าเป็นคนแบบไหนแล้วเราควรจะเลือกสไตล์ไหนเล่าเรื่องแบบไหนให้เขา
อืม ค่ะ
ค่ะอืม
อืมก็ถือว่ามากความสามารถจริงๆค่ะเพราะว่า
ค่ะตีโจทย์ลูกค้าได้
หลากหลายมากๆอย่างนี้เนี่ยนอกจากแฟชั่นต่อที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็คือเรามีการพูดคุยแล้วก็ขอดูผลงานล่าสุดของคุณโอนะคะที่เราจะอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ได้ชมกันเอ่อคุณโอก็ยังวาดเอ่อทำทำให้ศิลปินด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ทั้งเอ่อซีดีอัลบั้ม cover ชื่อดังของหลายๆท่าน
หลายๆท่านอีกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะอยากให้คุณโอพูดถึงว่ามีอันไหนที่เป็นโดดเด่นบ้าง
อืมครับ ถ้าถ้าโดดเด่นสุดเป็นที่พูดถึงนะครับก็หน้าปกของ Modern Dog อัลบั้มเดแปดสอง
อืมค่ะเป็นฝีมือของคุณโอใช่ไหม
อืมค่ะ
ใช่ครับ
คะ
ค่ะ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้แล้วคุณโอเพราะงานเยอะเหลือเกินยังไม่หมดคือ
ครับคือ <coughs> คือบางงานก็มีความเป็นกราฟิกมากๆเลยก็มีนะครับเช่นโลโก้
ค่ะ
อืมอันนี้กราฟิก
อืมค่ะ ใช่
ล้วนๆอยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็เช่นโลโก้ Painkiller
ค่ะ
เอ่อโลโก้
อืม
Painkiller เองโลโก้ Something Boudoir
มีเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ร้านอาหารใช่ไหมคะ
อันนี้คือไม่ใช่แฟชั่นละอันนี้เป็นเชิงของ interior ร้านอาหาร
อ่าใช่เป็นเป็น interior เช่นเอ่อวาดภาพติดร้าน
ค่ะ
อืม
วานิลา
อ๋อวานิลาร้านนี้น่ารักมาก
อืมวานิลาก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่โดดเด่นเรื่องดีไซน์นะคะ
ค่ะ ถือว่าคุณโอนี่ได้ได้รับมาหลายโจทย์แล้วก็ตีโจทย์แตกทุกๆอันค่ะ
ค่ะ
บางทีก็
ร้านวานิลา
บางทีก็ลามไปถึงออกแบบลายพรม
พรม
พรมอ
อืมืค่ะ
ม
ครับ
หรือล่าสุดมีลายพรมของร้าน s r e s i s ใช่ไหมคะที่เซ็นทรัลอัมบาซี
ครับ
อืมก็สวยงามหวือหวา
อันนั้นเป็นลายเหมือนเป็นเป็นเมฆเมฆเหมือนอยู่ในความฝัน
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีลายสักใช่ไหมคะ
ลายสักนี่อันนี้น่าตื่นเต้นมากคุณโอเล่าให้พวกเราฟังหน่อยอืม
อืมครับคืออะไร
แอบเห็นมา
ใช่
<laughs> ครับคือ คือลายสักเนี่ยครับเป็นเป็นลายสักของน้องคนหนึ่งตอนแรกอ่ะเหมือนเขาเห็นลายที่ผมออกแบบให้ Painkiller แล้วเขาชอบใช่ไหมเขาเขาก็บอกว่าเขาอยากได้ลายนี้นะแต่เอามาแต่เอามาใส่
ค่ะ
ประโยคประโยคหนึ่งที่เขาชอบอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งเขาก็มีข้อแม้ที่น่าสนใจในการขอให้ผมทำลายสักให้คือเหมือนเหมือนเขาจะอุทิศตัวเขาเป็นกระดาษให้ผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ออกแบบลายสักให้เขาทุกปี
โอ
ทุกปีคือห้มายถึงทุกปีเนี่ยร่างกายเขาก็จะมีลาย
ค่ะ
อ่าใช่
สักของคุณโอเพิ่มขึ้นมา
แล้วตอนนี้ผ่านไปกี่ปีแล้วคะ
ประมาณสี่ปีครับ
โอ้โหพอสิบปีนี่คือเขาเป็น
ก็สี่ร้อยสักนะคะท่านผู้ชม
big fan ของคุณโอจริง
คือแบบคือลายสักนะครับมันก็มีความรู้สึกที่มากขึ้นนะเรียกได้ว่ามากที่สุดแล้วล่ะครับ
ๆค่ะ
ค่ะ
คือออกแบบสิ่งพิมพ์ใช่ไหมมันออกไปอยู่บนหนังสือออกแบบเสื้อผ้ามันเป็นการสวมใส่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ออกแบบลายสักคือการจารึกอยู่ในตัวเขา
อืม
เป็น
ตลอดไป
คุณโอก็จะต้อง
trademark อย่างหนึ่ง
ต้องให้ความใส่ใจมากๆใช่ไหมคะค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ค่ะเพราะว่ายังมีอีกต่อกันช่วงหน้าค่ะ
กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
ค่ะคุณผู้ชมกลับไปอยู่กับคุณโอธีรวัฒน์นะคะเทียนคะประสิทธิ์ค่ะนักวาดภาพประกอบค่ะที่ชื่อดังของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้ออกแบบให้กับแบรนด์ชื่อดังหลายๆชื่อที่เป็นชื่อที่คุ้นเคยกัน
ค่ะจากช่วงที่แล้วนะคะที่คุณโอได้เล่าให้เราฟังว่าตอนนี้คุณโอมีผลงานมากมายในในระยะเวลาสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเราอยากจะถามว่าสไตล์ของคุณโอสไตล์งานที่ชัดเจนของคุณโอเนี่ยคือหลากหลายใช่แต่ว่ามีอะไรไหมคะที่มองแล้วอุ๊ยอันนี้งานคุณโอเลย
ครับถ้าเรื่องแบบนี้ต้องฟังจากคนอื่นนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อเร็วๆนี้ได้คุยกับกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับ
ค่ะ
ท่านบอกว่างานผมอะดูดูคลาสสิกและโรแมนติก
อ
อืมโรืแมน
ม
ครับ
ติกค่ะ
ค่ะงานของคุณโอจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณโอชอบเป็นสไตล์ของคุณโอเนี่ยก็คือแนวคลาสสิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แนวคลาสสิกโรแมนติกค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเราถามต่อไปว่าเราจะได้มีโอกาสเห็นงานของคุณโอเต็มเต็ม
รวบรวมกันค่ะตลอดเวลาสิบปีที่ผ่านมา
เออเต็มเต็มเลยที่เป็นแนวของคุณโอด้วยเนี่ยเราจะมีอนาคตยังไงกันบ้างไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเอ่อถ้าพูดถึงว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาครับกลั่นกรองออกมาเป็นสิ่งที่ผมชอบจริงๆเนี่ยเอ่อโดยส่วนตัวผมผมชอบความสวยงามครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งคือความสวยงามอีกฝั่งหนึ่งคือคือความน่ากลัว
อ๋อมีความแบบว่ามีลึกลับ
อืม ลึกลับน่าพิศวงค้นหา
มีความ dark ในค่ะ
อ่าใช่ใช่ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นโปรเจกต์ที่คิดว่าจะจะวาดและ
ค่ะ
อาจจะเป็น exhibition หรืออะไรก็ตามนะครับน่าจะเป็นสองสิ่งนี้รวมกันคือ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ความสวยงามและความน่ากลัวครับ
เราก็ต้อง
ค่ะ เราคอยติดตามกันต่อไปแล้วคอยช่วยให้กำลังใจ
ใช่ก็น่าสนใจมากๆใช่ใช่ไหมคะเพราะว่าด้วยฝีมือที่มากมายขนาดนี้เนี่ยพอเป็นผลงานของคุณโอเองเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่ๆคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ล่าสุดล่ะคะอัปเดตคือล่าสุดตอนนี้ผลงานชิ้นล่าสุดเลยมีอะไรอยู่บ้าง
ถ้าล่าสุดตอนนี้เลยนะครับก็คือสิ่งนี้ครับ
หนังสือ
อืม Capital O นะคะ
ครับผมขออนุญาต
เป็นหนังสือเกี่ยวกับ อ่าผลงานของคุณโอ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะขออนุญาตนะคะคือเล่มนี้นะคะเมื่อเมื่อสักครู่เราก่อนที่จะมานั่งคุยกันเนี่ยเราได้มีโอกาสดูแล้วคุณผู้ชมสวยงามมากจริงๆค่ะทั้งปกนะคะละเมียดละไม
ค่ะ รูปเล่มนะคะ
ขอขอขอดูนิดนึงอันนี้ออกมาหรือยังคะผลิตออกมา
อ่าออกมาในงาน A Book Fair ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะขอดูโลโก้สวยๆตรงนี้คืออะไรคะคุณโออธิบายกับเรานิดนึง
อ๋อครับ คือจริงๆแล้วถ้ามันก็เป็นตามหนังสือครับ
ค่ะ
Capital O คือตัว O ที่เป็นตัวผมใช่ไหม
ค่ะ
ชื่อของคุณโอค่ะ
เป็นตัวเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับผมก็เลยเหมือนสร้างตัว O ที่มีรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตการทำงานของผมเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
เช่นผมเป็นคนวาดมือโดยจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆเช่นดินสอพู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นน้องคนที่ให้ผมออกแบบลายสักให้อย่างเงี้ยครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็ด้วยความเป็น Capital เนี่ยมันมีอีกนัยยะหนึ่งมันคือเมืองหลวงใช่ไหมผมก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยอยากให้ตัว O เนี่ยมันเข้าไปเดินได้
อ๋
ก็เลยเป็นลักษณะของ
อืม
อ
บันไดวน
ค่ะวนอยู่ในห้องหนังสือที่น่าลึกลับ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
สวยงามลงตัวนะคะและลึกซึ้งมากคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับเรื่องเยอะนิดนึงครับ
ค่ะ ลึกซึ้งจริงๆคือเป็นมีรายละเอียดถี่ยิบคราวนี้เนี่ยคอนเทนต์ข้างในที่เราได้เห็นกันนะคะ
ค่ะ
มีผลงานของคุณโอนะคะ แต่ว่าคือเรียบเรียงยังไงคะคุณโออันนี้เพราะว่ามี
อ๋อครับคือ อ่ามันคือคอนเซปต์มันคือ Abecedary ครับคือการเรียงคอนเทนต์ทั้งหมดในเล่มตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
A ถึง Z
อืมก็งานอาร์ตงานอะไรคือ
ค่ะ
A ถึง Z มา
อ่าใช่อย่างอย่างอย่างชื่อลูกค้าบ้างชื่อลูกค้าใหญ่ๆประเภทของงานหรือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
หรือหรือคอนเทนต์ต่างๆครับอย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
ค่ะ
biography ของผมก็ไปอยู่ใน B
อืม อ
อ๋
อะไรอย่างนั้น
๋อ
อ
ครับ
เก๋ไก๋มากนะคะคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้นะคะเล่มนี้จะดิฉันจะ
ค่ะ ค่ะ ถือว่าหนังสือนี้ควรจะเป็นหนังสือที่
สวยงามหน้าสี
สะสม
กระดาษดีมากนะคะอ่ะก็คือ ชิ้นล่าสุดของคุณโออัปเดตก็ใครเป็นนักสะสมก็ติดตามกันได้ต่อไปคุณโอค่ะที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยมีข้อคิดอะไรไหมคะฝาก
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากใช่ใครอยากจะเป็นนักวาดภาพประกอบที่ประสบความสำเร็จอย่างคุณโอผลงานเยอะแล้วก็มีชื่อเสียงอย่างนี้เนี่ย
รุ่นใหม่ หรือเป็นศิลปินค่ะ
ครับ
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
มีอะไรเป็นข้อคิดในการ ทำงานของคุณโอ
อ่าผมให้ข้อหนึ่งแบบ ย้ำๆเลยนะครับคือให้ทำงานให้เยอะครับ
ค่ะ
อ่าคือ การทำเยอะเนี่ยข้อข้อดีข้อดีมากๆของมันน่ะคือนอกเหนือจากการฝึกแล้วมันจะทำให้เรารู้ว่าเราชอบมันไหมครับ
อืมอืมแล้วถือว่าในระยะเวลา สิบ ปีของการทำงานของคุณโอที่ผ่านมาเนี่ยทำให้มุมมองหรือผลงานของคุณโอหรือสิ่งที่เห็นมาประสบการณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรในงานของคุณโอบ้างไหมคะ
ครับ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆใช่ไหมครับช่วงเด็กๆอะครับผมจะมีความชอบชัดเจนว่าผมชอบ ผมชอบ A ผมไม่ชอบ B เนี่ยครับแต่พอโตขึ้นน่ะเราเริ่มเห็นข้อด้อยของ
ค่ะ
A และเริ่มเห็นความงามของ B
อื
เหมือนเหมือนโตขึ้นนะครับก็ต้องค่อยๆเปิดรับอะไรมากขึ้นเนี่ยครับ
ม อืมค่ะสุดท้ายนี้ค่ะคุณโอเมื่อคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะถ้าเกิดอยากจะติดตามผลงานของคุณโอเนี่ยมีช่องทางไหนบ้างคะ
อืมครับถ้า ถ้าง่ายที่สุดนะครับก็คือเข้าไปในเพจของ Painkiller ครับคือ
ค่ะ
ค่ะ
ลายพิมพ์ผ้าทั้งหมดของ Painkiller
ก็คือผลงาน
ก็คือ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 ฝีมือผมอะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
หรือเข้าไปติดตามดู อินสตาแกรมผมชื่อโอชื่อโอธีรวัฒน์ครับเขียน
ค่ะ
ได้
ค่ะ
ติดกัน
เลยค่ะ
นะคะคุณโอธีรวัฒน์นะคะคุณผู้ชมก็ถือเป็นบุคคลมากคุณภาพนะคะที่น่าสนใจมากๆทางรายการผู้หญิงแนวหน้ากับคุณแหนค่ะช่วง
ครับแล้ว
Focus On ในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณโอมากๆที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรา
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ท่องเรือสำราญขนาด หกหมื่นหกพัน ตันเศษ ริเวร่า ที่เปี่ยมไปด้วยความหรูหรา บริการอันเลิศหรู ถึง เจ็ด ห้อง เจ็ด สไตล์ จาร์ดอาหารฝรั่งเศส เรดจินเจอร์ อาหารเอเชียน Grand Dining Room Terrace Cafe Waves Grill ริมสระน้ำ โปโรกริลสเต็กชั้นดี ทอสกาน่า อาหารอิตาเลียน ครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกกับโปรแกรม Adriatic Serenade จากเวนิสกลับมาโรม พาไปสัมผัสเมืองรอบทะเลแอนเดรียติก เจ็ด คืน แปด เมือง ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ออกจากเวนิส ไปสปลิต โคตอ มอนเตเนโกร ติรานา คอฟู มินา ซอเรนโต คาปรี เรือเทียบท่าที่โรม สนใจติดต่อปรึกษาได้ที่คุณแหน บริษัท World Express จำกัด โทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าสองหนึ่ง สองหกเก้าหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าสองสอง หกสี่สองหก ถึงแปด
ทราบหรือไม่คะว่าการดื่มน้ำนะคะ ถ้าจะให้ดีต้องเลือกดื่มน้ำที่อุณหภูมิปกติ หรือที่อุณหภูมิห้องค่ะ และเคล็ดลับการดื่มน้ำที่จะช่วยให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีนะคะ ก็คือการเลือกดื่มน้ำอุ่น และหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นอย่างสม่ำเสมอค่ะ เมื่อความสวยพร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่า ว่าแวดวงสังคมเขามีอะไรมาอัปเดตในช่วง Society ค่ะ
ช่วง Society
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสเนื่องในพิธีมิสซาสมรสระหว่างฝนภควพรภูริสินสิทธิ์บุตรีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดอำนาจเจริญรองศาสตราจารย์กฤษรองศาสตราจารย์อำนวยเพนภูริสินสิทธิ์กับตีสิทธิศักดิ์ลีสวัสดิ์ตระกูลบุตรด็อกเตอร์สมศักดิ์คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมเหล็กหลายแห่งธุรกิจโรงแรมและอสังหาริมทรัพย์อันดับต้นๆของประเทศจากนั้นช่วงค่ำวันเดียวกันจัดงานเลี้ยงรับรองฉลองสมรสพระราชทานอย่างยิ่งใหญ่ณโรงแรมอโนมาถนนราชดำริในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ทรงพระกรุณาให้ผู้แทนพระองค์เชิญแจกันดอกไม้ประทานแก่คู่บ่าวสาวนับเป็นพระกรุณาเป็นล้นพ้น สังสรรค์อบอุ่นพร้อมหน้าครอบครัวปุณกันในงานเลี้ยงฉลองครบรอบวันเกิด เจ็ดสิบสอง ปี ดาริกาปุณกันข้าหลวงผู้ใหญ่ประจำองค์วังสุโขทัยโดยงานนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์อัญเชิญแจกันดอกไม้พระราชทานประทานแก่เจ้าของวันเกิดยังความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวปุณกันณโรงแรมสุโขทัยสาทรเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในงานอบอุ่นไปด้วยความรักของครอบครัวศาสตราจารย์นายแพทย์เหลือพรปุณกันสามีสุดที่รักพร้อมลูกๆพุทธิพงษ์ปุณกันดนุพรสุวนันท์ปุณกันปุณธริกาปุณกันและหลานๆที่น่ารักทั้งห้าคนน้องกันน้องปุณน้องแอลน้องเอ๋ยและน้องณดาที่มาวิ่งเล่นสนุกสนานสร้างสีสันภายในงานให้แขกเหรื่อได้ชื่นอกชื่นใจไปกับความน่ารักแล้วยังคับคั่งไปด้วยเพื่อนสนิทมิตรสหายของเจ้าของวันเกิดที่มาร่วมอวยพรอย่างอบอุ่นอาทิพลตำรวจเอกประทินกุณฑลาสันติประภพ พลเอกอภิศักดิ์จงรักนายแพทย์ประเสริฐพิจิตราเฮงสกุลนายแพทย์อรัญนิพัฒนสิริผล นายแพทย์ไพจิตรวราชิต ดรกุลธร แพทย์หญิงยาหยีศรีเฉลิม ศิลปะบรรเลง หม่อมหลวงวิสุมิตา ปราโมท สุภาพันธ์ พิชัยรณรงค์สงคราม ภูนสุข ประธานราชนิกร อุศนีวรวงศ์วสุ ส่วนป้าใหญ่พัฒนาศิลาอ่อน แม้จะติดภารกิจ แต่ก็ส่งของขวัญและคำอวยพรมาแทนตัวด้วย เป็นอีกหนึ่งงานที่ปลาบปลื้มกันทั่วหน้า ในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี คุณแม่ยันยงใยประยูร งานนี้มีลูกสาวคนโต อ้อยทิพย์เรมอง เป็นโต้โผจัดงานเลี้ยงน้ำชา วันเกิดเซอร์ไพรส์มอบให้กับคุณแม่ งานนี้จัดขึ้นณห้องอาหารอิตาเลียน ลูปเทเลสแอนด์บาร์ ชั้น แปด วิวสระว่ายน้ำ ของโรงแรมปทุมวันปรินเซส อบอุ่นไปด้วยเครือญาติและบรรดาเพื่อนๆวัฒนา รุ่น เก้าสิบสอง กับอักษรศาสตร์จุฬา รุ่นเดียวกับลูกสาว ที่บางคนกลับมาเยี่ยมบ้านที่กรุงเทพพอดี ดัชนีฟอกกิงแฮม จากนิวซีแลนด์ สายสัมพันธ์ฮินตัน จากลอนดอน มาลินีสาลิคุปบิลลิง จากอเมริกา และอ้อยทิพย์เลมอง จากโลซาน เพื่อนรักในรุ่นเลยขานชื่อกันเกือบครบอาทิ ดรคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา นิสารัตน์เทพหัสดิน พานิชภูลสิริวงศ์ ภาวิไลบุลาวาส ศาสตราจารย์ดรมาริยาเครือตาชู ยศวดีบุญยเกียรติ ดวงใจตั้งสง่า ดารุณีสุมิตร ปานจิตจันทละสาขา ชวีวันช่างต่อ แววตาอัมพราย จิราพร เชมนสิริ อัชลาเสรีบุตร เนรนุชปัทมสูตร สุธาทิพย์ทัชยพงศ์ และดรสมทวินธนโสพล ซึ่งทุกคนมีความสุขมากๆที่ได้มาพบกัน ได้มาร่วมอวยพร มอบให้กับคุณแม่ยันยงอย่างพร้อมหน้า แม้ท่านจะอายุ เก้าสิบ ปีแล้ว แต่สุขภาพยังแข็งแรง เดินเหินได้อย่างคล่องแคล่ว และก็มีความจำที่ดีเยี่ยม
เป็นยังไงกันบ้างคะกับทุกเรื่องราวสุดแสนพิเศษ เคล็ดลับสุขภาพดี และเรื่องราวในแวดวงสังคมที่จะมาอัปเดตชีวิตให้ทันสมัยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการและคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง แฟชั่น งานสังคมและไลฟ์สไตล์ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ